สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนกก็มีเรื่องราวที่มาแชร์นะคะ ที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องอการเยียวยาปมค้างใจนะคะในวัยเด็กนะคะ คนที่มีปมค้างใจในวัยเด็กเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วก็ได้บอกไปแล้วว่ามักจะมีปัญหาเกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้นะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็เรียกว่า emotion dysregulation นะคะ วันนี้นะคะก่อนอื่นเนี่ยก็จะมาพูดถึงก่อนว่าเออเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเนี่ยมี emotion dysregulation นะคะ วันนี้ก็จะมาบอกว่าเออมี สามทางนะคะ ที่เราสามารถจะรู้ได้ว่าเออเราตอนเนี้ยเรามี emotion dysregulation อยู่นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยจะบอกว่า emotion dysregulation เนี่ยก็คือการควบคุมของอารมณ์ของตัวเองไม่ได้เนี่ยนะคะ ก็คืออารมณ์แบบ อ่าเขาเรียกอะไรนะ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ คืออารมณ์ขึ้นง่ายนะคะ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว หรือบางทีก็แบบมีอารมณ์ที่แบบว่าเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ นิ่งไปเลย คือไม่อยากตอบโต้ หรือว่าบางทีก็แบบ แยกตัวออกมาเลยนะคะ จากจุดนั้นนะคะ จากปัญหาตรงนั้นที่มีอยู่นะคะ ทั้งหมดทั้งหลายตรงนี้ก็คืออเป็นเรื่องของ emotion dysregulation นะคะ ก็เหมือนเราเนี่ยไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้นั่นเองนะคะ ตรงเนี้ยมันเป็นปัญหากับชีวิตเหมือนกันนะคะ ออย่างเช่น วันหนึ่งมีปาร์ตี้ที่บ้านนะคะ แล้ว สามีนะคะก็ลืมว่ามีปาร์ตี้ที่บ้าน สามีก็กลับมาช้านะคะ โดยที่เพื่อนๆอะไรก็ มากันหมดแล้ว เราก็พยายามติดต่อสามีเป็นชั่วโมงชั่วโมงอย่างเงี้ย เราก็ แบบรู้สึกว่าอุ๊ยมันมันยังไงอะมันโกรธอยู่ข้างในนะคะควบคุมอารมณ์ไม่ได้คือมันมันบิ้วมาจากข้างในนะคะ มันโกรธว่าไอ้สามีเราหายไปไหน เราก็บอกแล้วว่าจะมีปาร์ตี้นะคะอ่าแต่เขาลืมนะคะ อันนี้ก็คืออารมณ์ที่มันขึ้นอย่างเงี้ย มันก็ควบคุมไม่ได้นั่นเองนะคะ ควบคุมยากมากนะคะ เพื่อนก็มากันแล้ว แต่ว่าคุณก็พยายามที่จะควบคุมอารมณ์ให้ได้มากที่สุดนะคะ แต่พอแฟนมาถึงเนี่ย มันเป็นไปได้ยากมากเลยที่คุณจะแบบว่าควบคุมอารมณ์ได้นะคะ เพราะอารมณ์คุณเนี่ยมันบิ้วมันบิ้วอ่ามาแบบสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วนะอารมณ์ตรงนี้มันมาจากอ่าเบื้องหลังนะคะ มันมาจากอดีตนั่นเองนะคะ เพราะอะไรอ่าถ้าเราเคยถูกเลี้ยงดูมาแบบว่าเอ่อบางทีเราอ่าไม่ได้รับการเขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้รับการตอบรับในเรื่องของอ่าสิ่งที่แบบว่าเราต้องการนะคะอ่าอย่างเช่นไม่ได้รับการตอบรับทางด้านเอ่อ ความความอ่าความใส่ใจนะคะ อย่างเต็มที่อย่างเงี้ย เราก็จะมีความรู้สึกว่าเออตรงเนี้ยมันเป็นปมของเราในวัยเด็กใช่ไหมคะเอ่อ หรือว่าเขาลืมเราอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีปมของเราในวัยเด็กเนี่ยมันจะจะย้อนกลับมานะคะ ตรงนี้แหละมันถึงทำให้เป็นปมที่แบบว่า มันคือจริง ๆ แล้วมันไอ้ภาพนั้นอะในอดีตอะมันไม่ได้ย้อนกลับมา แต่ว่าความรู้สึกที่มันเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ที่มันที่มันแบบว่า ควบคุมอารมณ์ไม่ได้เนี่ย คือมันมันมาจากในอดีต คือมันอยู่ในสะสมมาจากในอดีตนั่นเองนะคะ แล้วมันก็เลยทำให้เราเนี่ยควบคุมอารมณ์ของตัวเองอไม่ได้นะคะ เวลาแฟนเข้ามาก็จะปะทะกันนะคะ ก็จะทำให้มีปัญหา ในชีวิตนั่นเองนะคะ ครอบครัวนะคะ แล้วก็ถ้าควบคุมอารมณ์ไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นปัญหา เกี่ยวกับที่ทำงานด้วยนะคะ ก็คงจะไม่มีใครชอบออยู่กับคนที่เจ้าอารมณ์นะคะ หรืออารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ แน่นอนนะคะก็จะมีปัญหานะคะในด้านการทำงานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะที่จะเรา จะปรับกันนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ย ได้ใช้ชีวิตนะคะได้อย่างแบบ ราบรื่นขึ้นนั่นเองนะคะ สามอย่างนะคะที่จะบ่งบอกได้ว่าคุณเนี่ย กำลังมี emotion dysregulation นะคะ หรือว่าการที่คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ หรือว่าจิตใจเราไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวนั่นเองนะคะ เราควบคุมเขาไว้ไม่ได้นะคะ อันเนี้ยข้อที่หนึ่งนะคะ คุณจะรู้สึกว่า feel spaced out นะคะ and you can't remember uh, uh, your word นะคะ อันนี้ก็หมายถึงว่าบางทีคุณก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับว่าจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนั่นเองนะคะ แล้วคุณก็จะมีความรู้สึกว่าบางทีก็เหมือนกับ จำคำพูดอะไรที่ตัวเองจะพูดเนี่ยไม่ได้เลย ก็คือจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนั่นเองนะคะ ข้อที่สองก็คือ you feel uh, scattered อันนี้ก็หมายถึงว่า คุณเนี่ยจะมีค่อนข้างมีความวุ่นวายนะคะ อยู่ใน ในหัวนะคะ เยอะมากนะคะ แล้วคุณก็เหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะโฟกัสอะไรได้นะคะเออคุณก็มักจะงงๆ แล้วก็กุญแจวางไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ กระเป๋าวางไว้ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ อะไรก็แจ็คเก็ตอะไรก็หาไม่เจอนะคะ เพราะว่าในสมองของคุณอ่ะมันมันเต็มไปด้วยความวุ่นวายนะคะ อันนั้นก็สามารถบ่งบอกได้ว่านะคุณกำลังมี self dysregulate นะคะ คือควบคุม ตัวเองไม่ค่อยได้นะคะ ก็จะทำให้เหมือนจิตใจไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่นะคะ ข้อที่สามนะคะก็คือ your voice your face นะคะ Uh, change to can change to flat นะคะ อันนี้ก็หมายถึงว่า เหมือนกับว่าคุณจะมียัวน้ำเสียงนะคะ แล้วก็ใบหน้าเนี่ยจะบางทีก็จะเหมือนกับว่าไม่มี เอ่อ energy นะคะ ไม่มี energy นะคะ เหมือนเหนื่อยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วบางทีคุณก็มีความรู้สึกว่า มีเขาเรียกอะไรนะ มีอารมณ์ที่มันค้างๆอยู่ข้างในมากมาย แล้วคุณอยากจะระบายออกมาแบบให้ได้แบบว่าแบบเดี๋ยวนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คืออยากจะแบบว่าเอาอารมณ์ที่มันค้างๆเรื่องราวอะไรที่มากมายที่มันอยู่ในใจเนี่ยให้มันระบายออกมานะคะ อันนี้ก็เป็นสามอย่างนะคะที่แบบว่าบ่งบอกได้ว่าคุณเนี่ย ตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่อง emotion dysregulation นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูกันว่าเราจะมีเทคนิคอะไรบ้างนะคะ ที่จะมาช่วยให้คุณเนี่ยสามารถควบคุมอารมณ์นะคะของตัวเองได้นะคะ เวลาที่คุณมีปัญหาเรื่องของ emotion dysregulation นะคะ วันนี้นะคะโค้ชก็มี สิบสอง เทคนิคนะคะที่จะมาแชร์ให้ฟังกันนะคะ ก็เทคนิคแรกก็คือให้คุณเนี่ยฝึกที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองนะคะ ก็ให้นึกภาพของเครื่องบินนะคะ เครื่องบินเนี่ยเขาก็คือ บินอยู่ใช่ไหมคะ ก็คือฝึกนึกถึงอาอารมณ์ของตัวเองเนี่ยเป็นเครื่องบินนะคะ ก็คือไม่ให้เครื่องบินเนี่ยเขา ขึ้นไปนั่นเองนะคะ ฝึกให้เครื่องบินเนี่ยเขาบินอยู่ข้างล่างแบบนี้ให้นึกถึง นึกถึงอารมณ์ของตัวเองเป็นเครื่องบินนะคะ แล้วก็ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ มาถึงข้อที่สองนะคะ ก็คือ don't act when you angry นะคะ คือเวลาที่คุณมีความโมโหอยู่เนี่ยนะคะ ก็คือให้คุณเนี่ยไม่ควรที่จะไปสนทนานะคะ หรือว่าไม่ควรที่จะไปตัดสินใจนะคะ ที่จะทำอะไรนะคะ หรือว่า ตอบโต้นะคะ กับคนที่แบบกำลังทำให้เรามีปฏิกิริยาตรงนั้นนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยหลีกเลี่ยงนะคะพยายามดึงตัวเองออกมาก่อนนะคะ ถ้าคุณทำได้นะคะไปแบบนั่งในห้องน้ำสักพักหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็พยายามดึงตัวเองออกมาก่อน เพื่อที่จะทำให้อารมณ์ของเราเนี่ยลงมาก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปคุยหรือไปตอบโต้นะคะ หรือจะต้องไปตัดสินใจในการทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยไม่ไม่ทำในช่วงที่ขณะคุณมีความโมโหอยู่นั่นเองนะคะ ข้อที่สามนะคะ learn how to pause นะคะ ข้อนี้นะคะก็หมายถึงว่าคุณเนี่ยจะต้องเรียนรู้นะคะ ในการที่จะเหมือนกับว่าอยู่นิ่งๆนะคะ สักนิดหนึ่งนะคะ เวลาที่คุณเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันนะคะ แล้วก็คุณก็รู้ตัวว่าคุณไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้นะคะ เหมือนกับว่าจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่นะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็เดินออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้นซะนะคะ เพื่อไปสงบสติอารมณ์นะคะ ให้อารมณ์ลงมาก่อนนะคะ แล้วลงอารมณ์ลงแล้วก็ถึงค่อยกลับเข้ามาในสถานการณ์ตรงนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยมาเหมือนกับว่า ตัดสินใจนะคะ จะตอบโต้อย่างไรนะคะ ก็จะเป็นผลดีนะคะ กับตัวคุณมากกว่านั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็คือเราก็ต้องมาเรียนรู้ว่าเออเราจะทำยังไงนะคะ เวลาที่อยู่ในสถานการณ์ที่คับขันเราต้องอนิ่งได้นะคะ หรือว่าดึงตัวเองออกมานะคะ เพื่อที่จะไปสงบสติอารมณ์ก่อนนั่นเองนะคะ มาถึงข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ก็คือ do some emergency write down นะคะ หรือว่าการเขียน journaling นั่นเองนะคะ ก็คือการที่คุณเนี่ยเขียนอารมณ์ที่มันค้างๆนะคะ แล้วก็ story อะไรนะคะ เรื่องราวอะไรที่มันอยู่ภายในของคุณเนี่ย ให้คุณเขียนนะคะออกมานะคะในกระดาษนะคะ แล้วก็ บอกความรู้สึกนะคะ หรือบอกอะไรที่มันเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยนะคะ ให้คุณระบายออกมานะคะ เพราะว่าอะไรเวลาที่คุณระบายออกมาแล้วเนี่ย มันจะทำให้ คุณเนี่ยหนึ่งรู้สึกดีขึ้นด้วยนะคะ และสองนะคะ คุณก็ได้เห็นความรู้สึกของตัวเองนะคะ และสามารถได้มาวิเคราะห์ความรู้สึกของตัวเองได้แบบชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วบางทีเนี่ยมันก็ทำให้เราเหมือนกับว่า เวลาเราวิเคราะห์เนี่ยมันก็เหมือน บางทีเราก็จะฝึกให้ตัวเองเนี่ยออกมาเหมือนกับเป็นคนที่สามนะคะนั่งดูนั่งดูในสถานการณ์ตรงนั้นนะคะ แล้วก็สามารถใช้เหตุใช้ผลในการตัดสินใจ ได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วอีกอย่างการเขียนนี่มันก็ดีอย่างนะคะ เพราะว่าเราจะเขียนตอนไหนก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ดีกว่าการที่เราจะไปหาคนนะคะ ที่เราจะระบาย ซึ่งบางครั้งเขาก็ไม่ว่างจะฟังเรานะคะ หรือบางคนเขาก็จะแบบว่า ฟังไปอย่างนั้นแหละ แต่เขาไม่ได้อยากจะฟังนะคะ อย่างนี้นะคะ ซึ่งการเขียนเนี่ยแน่นอนว่ามันดีกว่าอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราจะเขียนตอนไหนเมื่อไหร่ก็ได้นั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณมีคนที่ เขาเนี่ยรับฟังคุณนะคะ โดยที่แบบว่าเปิดใจรับฟังคุณนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนั้นก็โอเคค่ะ คุณก็สามารถระบายเขาฟังได้นะคะ แต่ว่าคุณก็ต้องระวังเวลาที่คุณระบายออกมาอย่างเงี้ย มันทำให้คุณเนี่ย มีเขาเรียกความรู้สึกแบบที่โกรธนะคะ หรือว่าเสียใจอะไรมากขึ้นหรือเปล่านะคะ ถ้ามีอารมณ์ตรงนั้นมากขึ้นอย่างเงี้ย มันก็บางทีมันก็ไม่ได้เป็นผลดีนะคะ เพราะว่าเหมือนคุณไป ไปทำให้อารมณ์ยิ่งเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการเขียน journaling เนี่ยคือเป็นสิ่งที่ควรทำมากๆเลยนะคะ ก็อยากให้ลองทำกันดูนะคะ ถัดไปนะคะ ข้อที่ ห้า ก็คือ get some exercise นะคะ some ขอโทษที get some heart exercise นะคะ ก็หมายถึงว่าเวลาที่คุณเนี่ยอยู่ในช่วงของ emotion dysregulation เนี่ยควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคะถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ให้คุณเหมือนกับว่าเหมือนมา connect กับ body นะคะ ก็คือให้คุณเนี่ยไปออกกำลังกายนะคะ เหมือนไป burn energy นะคะ ก็คือไปออกกำลังกาย เช่นไปเดินขึ้น ขึ้นลงบันไดให้ให้ heart beat นะคะ เหมือนให้หัวใจเต้นอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าคุณไปเดินก็ได้ออกไปเดินชมวิวข้างนอกนะคะ ให้อารมณ์เย็นลงก็ได้นะคะ เพราะอะไรตรงเนี้ยนะคะ เวลาที่คุณเนี่ยมี heart beat เนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้ stress chemical เนี่ยนะคะลงมานะคะ ก็คือทำให้ stress chemical ในสมองของคุณเนี่ยเขามีปริมาณที่ลดลงนั่นเองนะคะ มาถึงเทคนิคที่ หก นะคะ เทคนิคที่ หก ก็คืออคุณเนี่ยสามารถเหมือนกับว่าไปล้างมือด้วยน้ำเย็นนะคะ แล้วก็เอาน้ำเย็นเนี่ยมาสะบัดโบะโบะใส่หน้าอย่างนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเหมือนกับว่ามา connect นะคะ หรือมาเชื่อมต่อกับร่างกายนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเหมือนกับว่าทำให้จิตใจมาอยู่กับเนื้อกับตัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้การควบคุมอารมณ์เนี่ยเย็นลงได้นะคะ หรือว่าอีกทางหนึ่งก็คือคุณเนี่ยไปล้างมือในน้ำอุ่นนะคะ สบายๆอยู่ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ เพื่อที่จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยไปจดจ่อกับความสบายในน้ำอุ่นตรงนั้นนะคะ เราจะทำให้เราเชื่อมต่อกับร่างกายของเรานะคะ เราจะทำให้อารมณ์ของเราเนี่ยเย็นลงได้นะคะ เพราะว่าการที่จะทำให้อารมณ์ของคุณเนี่ยเย็นลงได้นี่นะคะ คุณจะมีสองทางก็คือคุณจะเป็นใช้การนิวใช้การควบคุมในอารมณ์นะคะ หรือว่าสองก็คือ connect กับร่างกายนะคะ ก็คือมีอยู่สองทางอย่างนี้นะคะ มาข้อที่เจ็ดนะคะ อันนี้นะคะก็ขอให้คุณนะคะ ฝึกนะคะที่จะเหมือนกับว่าให้ตัวเองเนี่ยยืนออกมานะคะ เป็นแค่คนดูของสถานการณ์นะคะ ที่ทำให้คุณมีความวุ่นวายอยู่ณตอนนั้นนะคะ ให้คุณดึงตัวเองออกมานะคะ เป็นแค่คนดูนะคะ แล้วคุณก็ตัดสินใจนะคะ ว่าเออคุณจะทำอย่างไรกับสถานการณ์ตรงนั้นนะคะ ในขณะที่คุณเนี่ยเป็นแค่คนดูนะคะ ไม่ใช่คนที่อยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นนะคะ การที่คุณฝึกดึงตัวเองออกมาแบบนี้นะคะ จะจะทำให้คุณเนี่ยมีการตัดสินใจที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีสภาวะทางอารมณ์ที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อที่แปดนะคะ ถ้าคุณมีคนที่สามารถรับฟังคุณได้นะคะ ก็ขอคุณเนี่ยพูดนะคะ ระบายออกมานะคะกับเขานะคะ แต่ว่าต้องหลังจากที่คุณเนี่ยสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้แล้วนะคะ จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะแบบเล่าเรื่องนะคะ หรือว่าระบายออกมานะคะ ได้อย่างเป็นเหตุเป็นผลนะคะ แล้วคุณก็จะเหมือนกับสามารถ แก้ปัญหาเนี่ยตรงนั้นได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ มาดูข้อถัดไปคือข้อที่เก้านะคะ ก็คือ ให้คุณเนี่ย หายใจลึกๆนะคะ หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ในเวลาที่คุณเนี่ยมีสถานการณ์นะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ยมี emotion dysregulation นะคะ หรือว่ามีการควบคุมอารมณ์ข้างใน ไม่ได้นะคะ อารมณ์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแบบนี้นะคะ ขอให้คุณฝึกนะคะ อยู่กับลมหายใจนะคะ หายใจลึกๆนะคะ หายใจเข้า หายใจออกอย่างนี้นะคะ สักสิบครั้งนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยเชื่อมต่อกับร่างกายนะคะ แล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถ bring down นะคะ หรือควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อถัดไปคือข้อที่สิบนะคะ ก็ให้คุณฝึกนะคะ เหมือนกับ ยก ยกขายกเท้าขึ้นซ้ายขวาซ้ายขวาย่ำอยู่กับที่แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เอาจิตของตัวเองเนี่ยไปอยู่กับเท้านะคะ ก็จะเป็นการฝึกเนี่ยให้เอาจิตไปอยู่กับเท้านะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับ body นะคะ ก็จะทำให้ เชื่อมต่อกับร่างกายนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเอง ได้ดีขึ้นนะคะ นี่เราก็มาถึงข้อสิบเอ็ดนะคะ ถ้าคุณมีคนที่แบบว่าเอ่อคนที่แบบเพื่อนสนิทอะไรอยู่แถวนั้นนะคะ ที่สามารถที่จะแบบว่าเออ กอดกันนะคะได้นะคะ ก็การกอดเนี่ยก็จะทำให้เหมือนร่างกายของคุณเนี่ยมันมีการ อ่าเขาเรียกว่า ได้รับการ support เองนะคะ ได้รับความอบอุ่นนะคะ การกอดเนี่ยก็เป็นวิธีการหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ย calm down หรือว่าอารมณ์ที่เย็นลงได้นะคะ ถ้าคุณมีนะคะ คนใกล้ชิดนะคะ ที่สามารถที่จะกอดได้ก็เป็นเทคนิคที่ทำง่ายๆแล้วก็ดีค่ะ มาถึงข้อสิบสองกันแล้วนะคะ ข้อสิบสองนี่คือ เป็นอะไรที่ทำกันง่ายมากนะคะ คือหาของกินนะคะ หาของที่แบบว่าคุณชอบกินนะคะ เวลาคุณกินแล้วก็จะทำให้คุณมีความสุขขึ้นนะคะ อารมณ์ของคุณนะคะ ก็จะ เย็นนะคะ ลงนะคะ แต่ว่าอาหารเนี่ยที่เราจะกินเนี่ยถ้าเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพหน่อยเนี่ยก็จะดีต่อร่างกายเรานะคะ วันนี้นะคะก็เป็น สิบสอง เทคนิคนะคะที่โค้ชเนี่ยเอามาฝากกันนะคะ เป็นเทคนิคของการที่เราเนี่ย จะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้อย่างไรเวลาที่เรามี emotion dysregulation นะคะก็คืออารมณ์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะคะก็ใช้เทคนิคต่างๆนะคะที่โค้ชเอามาฝากกันวันนี้นะคะ ที่บอกว่าการควบคุมอารมณ์เนี่ยโค้ชไม่ได้หมายถึงว่าให้คุณเนี่ยไปเหมือนกดอารมณ์ ลงแบบอย่างแบบ สุดๆอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะคะเพียงแต่ว่าเราเนี่ยควบคุมเขาณตอนนั้นนะคะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ย ใช้ชีวิตได้อย่าง ราบรื่นนั่นเองนะคะคือไม่ปล่อยให้อารมณ์มา บงการชีวิตเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ฝึกที่จะควบคุมเขานะคะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้ผล ตอบรับในชีวิตที่ดีนั่นเองนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยควบคุมเขาณตอนนั้นแต่เราค่อยไประบายออกนะคะ ที่หลังนะคะโดยการเขียน journaling ก็ได้นะคะก็คือการเขียนระบายออกในสมุดอย่างนี้ก็ได้นะคะในกระดาษนะคะ ก็ เป็นเทคนิคนะคะที่โค้ชนะคะ นำมาฝากกันนะคะในวันนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะกับ เอฟ ซี นะคะ ก็ยังไงก็โค้ชก็ฝากนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามนะคะแล้วโค้ชจะนำความรู้ดีๆแบบนี้นะคะมาแชร์ให้ฟังเรื่อยๆนะคะแล้วโค้ชก็จะ พยายามมาทำทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับโค้ชด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะโค้ชก็คงฝากไว้แค่นี้นะคะ ก็ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะเพจของโค้ชด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็มีความสุขนะคะกับทุกๆวันค่ะวันนี้นะคะโค้ชก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ